สวัสดีค่ะ วันนี้อีกเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าพิเศษมากเลยแม่จะมาทำให้ดูก็เมนูนั้นก็คือทอดกบพริกไทยดำกบบ้านลูก เราจะทอดแบบโบราณโบราณอ่ะจะไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลย จอมานี่จอมายืนที่ตำ
ครับ ถ้าอยากกินถ้าอยากกินของอร่อยเชื่อแม่
เดี๋ยวยืน เชื่อแม่
ฝีมือ ฝีมือแม่โสได้ครับ
สุดยอด โอเคพริกไทยนะคะแม่จะเอาทั้งพริกไทยขาวกับพริกไทยดำพริกไทยดำเนี่ยมันจะฉุนหน่อยพริกไทยขาวเนี่ยหมายถึงว่าไม่ค่อยฉุนมันจะหอมอย่างเดียวนะลูกนะแม่จะเอาสองอย่างผสมเอาจอตำเลย
ครับ
อ่ะตำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือรากผักชีจะมีสามเกลอนะลูกนะตำไม่ตำตรงนี้จอตรงนี้มันแน่นตรงนั้นมันไม่แน่น
ครับ ครับ
อ่ะ เห็นไหม
ครับ
อ่า
รับรองอร่อยหอมแน่มาแม่เนาะ
อืม
ครับ
หอมแน่เดี๋ยว
เชื่อฝีมือแม่สมเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยววันหลังให้จอทำมาจอก็ทำได้เป็นกุ๊กเป็นผู้ช่วยกุ๊กแม่ได้เลยกินเหล้าเยอะเลยเดี๋ยวมึงจะตายก่อนไอ้จอ
วะ
มึงหู้ว่าถ้าคิงตายแล้วไผ่มาเป็นผู้ช่วยกูแถมกินเหล้าหน้าหัวใจวายตายมันฮ้อนงี้หู้
เออ อันนี้มาไต่ยากครับ
อ่า ตายยากอย่างจองตามแหมตามให้มันเรียกๆมันอย่ามาตายยากหาซึ่งตึงแปลว่าอย่าแปลว่าแปลว่าแปลว่าอย่าคำว่าซึ่งตึงเดี๋ยวแกเอามารอบคอกเหรอ
<laughs> มันล็อกคอ
ไอ้จอว่าซึ่งตึงแปลว่าบรอบข้อว่ามันบาใจ ซึ่งตึงแปลว่าไม่ค่อยเต็มบาทไง
ก็คล้ายๆกันเนี่ยเปลตะกี้พอเปลสองอย่างเหรอไม่ใช่อย่างเดียว
เอออ่ะโอเคสองอย่างกับสองอย่างไปไปตามแน่นๆตามเรียกๆเรียกยังแหลกยัง
ครับครับ ยังครับยังครับ
เอาให้แหลกๆแล้วเอานี่ลงเอา
ครับ
ตามแม่เหมือนแม่บอกเมื่อกี้ซัดหัวโคกลงไปเหมือนกับนักมวยอ่ะชกมันแรงๆเลย
ครับ ครับ
มึงตามแยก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 มันไม่ได้มันไม่ได้ชกเลย
<laughs>
ชกให้มันแรงๆไปเลย
ต้องช่วยให้เรื่องเด้อ
อืม
จ้องจ้องเด้อเดี๋ยวให้นอกเพื่อก่อนนี่
เออจ้องจ้องจ้องแล้วก็นอกไปเลย
นอกไอ้ให้จะนอกกับเพื่อก่อน ต่อตามมาให้ ต่อตามมาให้ละเอียดแล้วมันจะอร่อย
อืมได้แล้วแหละมา
ใช่ได้แล้วครับ
เอาเราโคกไปไว้ไปล้างไว้แล้วควบไว้ที่เดิมเอาล้างตรงนั้นอ่ะ
ครับครับผม
มา นี่นี่สามเกลอเสร็จแล้วนะคือสามเกลอแม่จะเยอะหน่อยลูก ก็คือพูดง่ายๆก็คือสามเกลอ เหล้าจีนนะลูกนะใส่แค่เนี้ย ใส่เพื่อให้มันรสมันหอมแล้วนี่ซีอิ๊วซีอิ๊วอ่าซีอิ๊วขาวลูกอ่ะ แล้วก็ น้ำมันหอย นิดนึง แล้วเราใส่เกลือลงไปหน่อยนึงอ่ะแค่เนี้ย คลุกเคล้ากันไปเลยโอ้
แต่กี่เรามาหอมมาแค่กี่ข้าวแล้วไหม
ใส่กี่ข้าว
เออไว้ไว้หน่อยกะ
บวยๆ
เร็วๆเออเร็วๆหน่อยแค่กี่ข้าวแล้วได้กิน
ถ้าอยากกินข้าวกินกับรอไปจ๋อ กูมีอยู่สองมือขี้กี่น้ำเหลือ นี่นะค่ะ ต้องเอาไฟให้มันแรงนะลูกนะไฟให้ร้อนหน่อย ไม่งั้นมันไม่สวย นี่เราทอดแบบโบราณนะลูกนะเราจะไม่ใส่แป้ง
โอ้แม่หอมขนาดอร่อยนะอร่อยมากเลยค่ะ
คิง คิงจะไปขี้โม้จ๋อคิงยังไม่ได้กินเลยมันจะอร่อยได้ยังไง
เดาเอา
มันบอกมันเอาเมียมันต้องเสียก้าหมูไอ้ป้านถามมันเป็นนะเอาหนีเลยมันต้องได้เสียตังค์ครับไม่ต้องซื้อมาหมูมาเลี้ยงเสียสตังค์หรอก เมียมันบอกเวลาแต่งนี่ไม่ยิงไม่เงี้ยหยังไม่ต้องเลี้ยงหมูนักอะ
ค่ะตอนเลี้ยงหมู
ถ้าเป็นลูกสาวนี่ต้องเลี้ยงหมูไว้นักๆมันบอก
นะฮะ แต่ มิว ถ้าเป็นลูกเบาเนี่ยมันต้องเลี้ยงหมูนั่นนะฮะ ผ่านหนีซะเลย ไม่ว่าครับแล้วก็เขาเอาหลานไปฮื้อมาฮะ
เออ เอาหลานไปฮือมาถ้าเป็นกูเหรอกูไม่เอาหรอก มันไม่สบายไปหาหมอหมอถามว่าเป็นอะไรไอ้นั่นมันตอบว่ามันเป็นผู้ช่วย หมอบอกว่าไม่รักษาผู้ช่วยเขารักษาไข้ หมอบอกให้กลับบ้านหลงนับได้หนึ่งถึงร้อยมันนับถึงไหนนะ
บอกว่ามันจะกลับบ้านแล้วมาอยู่โรงพยาบาลไม่ไหวแล้ว แล้ว สบายดีแล้วมาว่าเออสบายแล้ว มาบอกให้ น้ำหนึ่งถึงร้อย ถ้านั้นน้ำหนึ่งถึงร้อยได้นี่นะ จะได้กลับบ้าน แปดสิบแปดเก้าสิบเก้าเจ็ดสิบ เออหมอมันกลับบ้าน หนึ่งหนึ่งถึงร้อย
น้ำหนึ่งถึงร้อย
เก้าสิบเก้าเจ็ดสิบอ่ะ หมอมันปีบ้านเนี่ยหมอคือนอนอยู่บ้านอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะลูกนะแม่ขอใส่ถ่านก่อนถ้าไฟมันเบาไปแล้วมันจะไม่กรอบลูกมันมันจะทำให้หนืด นะลูกนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอมาจอเอาถ่านมาขัดใจไว้เว้ย
ไม่รู้อ่ะมีตังได้ฮะ คนด้วยกับคนเมืองนะอู้กับไม่ค่อยรู้เรื่อง
บ่ฮู้เด้งได้ มา
บอกว่ามีตังได้ไม่ใช่บ้าผมอ่ะ
อ๋ออืม
ผมไปหัวแม่เก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
เอาไปเลย
ครับ
แล้วเจอเผาถ่านเป็นไหม
เป็นฮะ
มันจะเป็นที่ไหนจอกินเหล้าเป็นจากอย่างเดียว ตกลงเราก็ทำเสร็จแล้วลูกเห็นไหมทอดกบกระเทียม กับพริกไทยดำ ทอดแบบโบราณโบราณเราไม่ได้ใส่แป้งกรอบอะไรทั้งนั้นทอดแบบแบบดิบๆเลยอะ
อืม
ใช่ไหมไม่มีแป้งไม่มีอะไรเอามานี่จอลองมาชิมดูที่ลูกเอา
กรอบมากเลย
อร่อยมาก
ไม่รู้อร่อยไหมคิงยังไม่ได้กินนะมาอร่อย
แน่นอนครับ
แน่นอนคิงไปขี้โม้เหรอ
แค่เห็นแค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วครับ
เอ้ยปากหวาน
เออแค่ได้กินก็อร่อยแล้วมันว่า
มีคนถามไหมว่ากับข้าวคุณจันทร์สมอร่อยไหมจอตอบว่าไง
อร่อยครับ
ขี้โม้ไหมไม่ถามอ่ะ
อ่า
อร่อยจริงอ่ะ
ก็ถามนี่ถามว่า เพราะว่าทำกับข้าวอร่อยนะ
นะ
เอาเอาคนว่าปงนะถามกันนะ
เนี่ยกินเนี่ย
เออแล้วจอบอก
คุณบ้านโปงก็ถามเหรอ
ถ้าคนว่าปงมาถาม
เรากินน่องกินน่องมันอืม
มันพาทุกวันเนี่ยอร่อยครับ
ปากหวานเนาะ
มันไม่เออมันปากหวานมันไม่ได้ใส่แป้งนะลูกนะทอดแบบดิบๆเลยเหมือนเหมือนโบราณนะเหมือนไก่อะเหมือนเนื้อไก่อะ
อืม
เนื้อเออเนื้อเนื้อกบเหมือนเนื้อไก่เลยเนาะจอเนาะ
อืมนี่ไก่บ้านเออกบบ้านกบเมือง
อร่อยครับ
อืมขามันจะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่ามันเนื้อมันแน่นมากเลยนะคะ
กบเมือง ใช่เพราะว่ามันไม่ได้กินอาหารมันอยู่กลางทุ่ง
ด้วย อืม
แม่บอกเขาแล้วว่าถ้ากบเลี้ยงอ่ะ ปากมันสังเกตดูง่ายมากปากมันจะเป็นถลอกปอกเปิกเพราะมันอยู่ในซีเมนต์มันจะสับกินอาหารอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นกบอ่าที่เขาไปจับมาปากมันจะแหลมแหลมปากมันจะไม่เสียหายเลย อืม
อืมอืม
และสีมันก็จะออกดำๆอ่ะประมาณนั้น
กระเทียมอร่อยมากกรอบมาก
อร่อยมากกรอบมากหอม
เอาไปหมักหมูหมักไก่หมักเนื้อทอดก็ได้นะ
สามเกลอเหมือนแม่ทำเมื่อกี้ใช่ทอดกระเทียมทอดหมูสามชั้นหมูกระดูกอ่อนแบบนี้เลยลูก
อืม
ทำเลย
เดี๋ยวกระเทียมตำไปทั้งเปลือกอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แล้วกินแล้วมันจะกรอบอร่อยมากอะ
ใช่พริกไทยหมายจะใช้พริกไทยสดไม่ได้ใช้พริกไทยผงนะเหมือนที่พูดเมื่อกี้ที่บอกเขา
อืมลืม
มีพริกไทยสองอย่างไทยดำกับไทยขาวปนกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของกระเทียมอย่าไปใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะกระเทียมจีนไม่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 กรอบแบบนี้นะใช้กระเทียมกลีบเล็กๆกระเทียมไทยนะคะ
ใช่
ตำตำตำลงไปเลยสามเกลอหมักเครื่องเหมือนที่แม่บอก เอาไปทอดได้หลายอย่างทำขายก็ได้
รับรองเลย
หรือว่า จริงๆอ่ะกินกับน้ำพริกตาแดงอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากเลยนะน้ำพริกอีเก๋ก็ได้นะ
ใช่ ใช่น้ำพริกเกที่เราทำเมื่อวานอร่อย
เนาะ อืม เกิดใครอยากจะได้เมนูไปเพิ่มเติมหรือว่าไปขายเนี่ยยินดีเลยนะคะเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณจันทร์สมนะคะเหนื่อยไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับด้วยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ ให้แม่บอก บอกขอบคุณก่อน
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณขอบคุณพี่จอด้วยวันนี้ที่มาเล่นด้วยกัน
ขอบคุณพี่จอด้วยที่อุตส่าห์มาเล่นด้วยนะถ้าไม่โดนแม่ด่าหลายวันนะอยู่ไม่สนุกเหรอชอบกูด่าหรือไม่ชอบด่าจอ
เออถ้าสองอย่างครับ
<laughs> เฮ้ย
มันโอ้บอกรู้เรื่อง
จอบอกเร็วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ก่อน
subscribe
ครับอย่าลืมทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดไลค์นะครับ subscribe นะครับช่องคุณจันทร์สมนะครับออกวันอาทิตย์นะครับ
อ่า
กี่โมง
ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าและห้าโมงครับ
<laughs>
อ่ามันก็เก่งนะ
อ่าอย่าลืมนะคะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายขอบพระคุณมากค่ะสำหรับเดี๋ยวเมนูหน้ามาติดตามกันว่าแม่จะทำอะไรให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ